วิธีการทำความสะอาดบูทหนังเป็นยังไงไปดูรองเท้าบูทที่จะมาทำความสะอาดในวันนี้นะครับก็จะเป็นของเพื่อนผมเองนะครับยี่ห้อ Redwing ลักษณะหนังภายนอกก็จะมีความแห้งนะครับขาดความชุ่มชื้นส่วนหนังด้านในมีความสกปรกนิดหน่อยขั้นตอนการทำความสะอาดขั้นแรกก็คือการใช้แปรงขนม้าพยายามปัดเอาฝุ่นที่เกาะอยู่ด้านนอกออกให้หมดหลังจากนั้นจะใช้น้ำยาทำความสะอาดแบบเนื้อโฟมทำความสะอาดพื้นด้านล่างและพื้นด้านข้างนะครับเพราะว่าพื้นด้านข้างเนี่ยมันจะเก็บฝุ่นไว้เยอะมากแล้วก็ต้องทำความสะอาดออกก่อนให้หมดนะครับส่วนหนังด้านในนะครับก็ยังสามารถใช้น้ำยาแบบโฟมได้เหมือนเดิมนะครับแต่แค่เปลี่ยนแปรงนะครับจากแปรงที่มีขนแข็งให้เป็นแปรงที่มีขนอ่อนอย่างเช่นแปรงขนม้าหรือว่าแปรงขนหมูเป็นต้นนะครับพอขัดเสร็จเรียบร้อยเราก็จะใช้ผ้าในการเช็ดน้ำยาออกนะไม่ได้ใช้น้ำล้างออกส่วนหนังด้านนอกนะครับก็จะใช้สบู่ Saddle Soap ในการทำความสะอาดวิธีใช้ก็ง่ายๆนะครับก็คือเอาแปรงไปจุ่มน้ำอุ่นก่อนที่จะเอามาทากับสบู่ Saddle Soap นะครับหลังจากนั้นก็เอาไปขัดกับรองเท้าเราได้เลยนะครับพอขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ใช้ผ้าเช็ดออกนะครับไม่ต้องใช้น้ำล้างแล้วก็เอาไปผึ่งลมให้แห้งไม่ต้องโดนแดดมาถึงขั้นตอนการบำรุงหนังนะครับก็จะใช้ครีมบำรุงหนังนะครับทาให้ทั่วรองเท้าไปเลยนะครับพยายามทาให้เป็น layer บางๆนะครับเพราะว่าครีมเนี่ยก็จะได้ดูดซึมเข้าไปในหนังได้ง่ายนะครับหลังจากครีมซึมไปในผิวเราก็จะใช้แว็กซ์กันน้ำมาทาปิดท้ายเพื่อเพิ่มความเงางามให้แก่รองเท้าบูทเรานะครับเท่านี้รองเท้าหนังของเราก็จะกลับมาสดใสเงางามเหมือนเดิมเรียบร้อยแล้วครับ